มีไซส์ว่ะมีไซส์มีไซส์ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราจะพามาหมายวิ่งนะครับอันนี้หมายวิ่งของน้าแอร์ครับ มาแล้วครับผม ไปเถอะหนีเถอะ ในผมตัวหนึ่งครับนี่ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกคนนะครับวันนี้ YKS Fishing ก็ได้เลิกยามตกปลาแล้วนะครับ ไม่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับเดี๋ยววันนี้จะพานานาไปตกกันที่อำเภอหนองแคนะครับเป็นบ่อฟิชชิ่งเก่านะครับซึ่งเขาไม่ทำนานละ เดี๋ยววันนี้ก็มีพวกไปก็น้องชายนาเชนครับโทรมาตามเขาบอกว่าหมายนี้เด็ดเดี๋ยวจะเด็ดจริงไหมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ไปเลยครับ
YKS นะครับวันนี้เราจะมากินเหล้ากันนะครับ
มากินเหล้าเหรอ
ไม่ได้มาตกปลานะครับ ตกปลามันคือการบังหน้านะครับ
พี่แอร์นี่บ่ออะไรอ่ะร่องนี้มีปลาไหมเนี่ย
มีทั้งนั้นเนี่ย
รอ
มีทุกบ่อทุกบ่อเลย เอาปลาอะไร
เดี๋ยวผมจะตกชิงหลิวตรงช่วงตรงนี้นะครับผม อยู่ที่จะกินใช่ไหม
ฮะ
อยู่ที่กินหรือเปล่ากันนะใช่ไหม
ยังไม่ถ่ายหรอก ถ่ายแล้ว เดี๋ยวมันไปตัดมาเนี่ยมันก็ถ่ายไปเรื่อย
พ่อครัว เทสไม้แรกกันเลยนะครับ โอ้โห สุดยอด สองตัวเลยครับผมนี่ปลาหมอช้างเหยียบนะครับตะกับ นี่หมาจริงๆ
โอ้ปลาขาวอะไร
ตะเพียนตะเพียน
ตะเพียนนะ
ตะเพียนนะครับตัวนี้ โอ้ย โอ้ยปักมัน ให้แอดทอด ครับ
ส่วนมากพวกตัวเงินกินมากกว่า
<laughs> สุดยอด
มันไหมมันไหมพี่ฮะ
มันของแท้
มันเลยใช่ไหม
ไม้อ๋อ ตะกี้สอง ปลานิลน้อย ปลานิลนะครับแต่มันตัวเล็กหน่อยเราปล่อยนะครับเลย ปล่อยไปเลย โอ้ โอ้ยปักมือ ปลานิลน้อย ไปเลย ไม่ทันดีปลาเล็กเข้าหมดกัน มันไม่ถึงดินไง ไม่น่าไปอ่อยมันนะครับ เอาเลย อะไรอ่ะเฮ้ยอ๋อ
ได้ครับ
มาอีกแล้วครับไม้เรื่อยเลยครับเนี่ย ไซส์นี้นะครับใหญ่มาก นี่ <laughs> อู้กินลึกเลยดิ งานงอกอีกแล้ว มีไซส์ว่ะมีไซส์มีไซส์ ไซส์โอ้โอ้ติด แอร์แต่ปลาทอดแล้วแอร์
นี่ ปลาทอดอร่อยเลย
ตัวใหญ่ครับตัวนี้
<laughs> มันมีไข่ด้วยนะสองฟอง
ใช่ตัวนี้แต่ช้ นี่ นะ นี่
นี่
<laughs> ได้แล้วครับตัวนี้
ดูหน่อยดูหน่อย
โชว์หน่อยกำลัง
เออ นี่ตอบลิ้นใจแล้ว โอ้ ติดป่ะ เอากล้องว่าเอากล้องว่าฮะ เอาอ่ะ เอากล้องว่า
ไหนเลย
เอาโชว์กล้องอะไรโชว์กล้องหน่อย ใช้ได้ไหม โชว์ หนึ่งแต้ม
ก็ตะกี้เบ็ดใหญ่กินนะครับนึกว่าตัวใหญ่เสียงกระดิ่งดังเลยครับลั่นเลยนึกว่าตัวใหญ่ฮะก็ยังพอทอดกับกระมังครับ เห็นชัดไหมครับเนี่ยชัดไหม เห็นกล้องปะ
เห็น
โอเค โอ้นึกว่าตัวใหญ่วัดกระดิ่งหายใช่ ไหนดูขอดูไซส์หน่อยขนาดไหน ตัวไซส์ใหญ่อยู่เนี่ย ยอดยอด
ตัวท็อปตัวท็อป
แอบไปได้มาตอนไหนเนาะ
เจ็บเลย
ไหนขอชัดเลยสิเลยโอ้ยมาหมานจริงๆโอ้ นี่ไซส์ไปแล้วไปแล้ว สงสัยผมต้องซุ่มตามเขาไปแล้วครับว่าหมายเด็ดที่เขาบอกอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวไปตามดูกันดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะพามาหมายวิ่งนะครับอันนี้หมายวิ่งของน้าแอร์ครับ ไปแอบดูน้าแอร์เขานะครับ หมายวิ่งครับนะ เฮ้ย อะไรมาตั้งนานก็เงียบจัง ไม่เห็นเหมือนตอนแรกเลย ฮะ แหมไม่เห็นเหมือนตอนแรกเลย
เหมือนเนี่ยกินเลย พี่ก็ให้ปลาแต่
เอาตัวเดียวนะมาตั้งนานแล้วทีเห็นหิ้วไปสองตัวละสองรอบละ
กิน
นี่ครับ เซียนเบ็ด กินคามือเหรอ
เออกินข้ามืองั้นแหละไอ้เหี้ยกินแล้ว รอสองตัวไง
ไม่กินนั่นน่ะ ปลาขยับตลอดเลย เฮ้ยเอาแล้วเราไม่ปิด มาแล้วครับ
อ๋อหลุดไปตัว
เฮ้ยหลุดเหรอ เอาหลุดไปตัวนึง
เมื่อกี้ตอนวัดขึ้นมาเด้งขึ้นมาสองตัว
มาแล้ว <laughs> ป่ะ แน่นอนจริงๆ ปลาหมายวิ่ง <laughs> นี่ครับคนตกครับ <laughs> อุ้ยมดเยอะจังอะ
ได้กินเหยื่อ
ตีชุดถัดไปนะครับมาจับเวลากัน ดูครับ ปาด
ให้เปลี่ยนเอาคันนั้นมาตี <laughs> ชิงอยู่เอาไปเก็บ <laughs> ชิงอยู่อ่ะ คิกขี้ ขังดิ ก่อนสวายเยอะ
เออวางเลยจะรู้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ต่อแล้ว
อ๋อ
วิ่งแล้ว วัดมันไม่ทันว่ะโอ้โหอะไรวะ เหมือนมันลากเข้ามาเนี่ยโอ้มันลากเข้ามานี่จริงๆนี่ไง
โอ้มาแล้วมาแล้ว ติดกิ่งอะสิตอนนี้จบแล้วแต่ขอเยอะ ออกยาก
วิ่งลากเข้ามาทางนี้
ลงไปข้างล่างเลย วิ่งย้อนไง
อ้วนหลุดที่ไหนได้ย้อนมานี่ อ้าว
อ้าวหลุด
หลุด
เออเนาะ ให้ลงไปเมื่อยทั้งนั้น ผมขอลองไม้วิ่งสักทีนะครับ
ใกล้ๆพอไม่ต้องไปไกลโอ้ยไปไกลจัง
ใกล้เหรอ
อืม
ไม้วิ่งไม้วิ่ง มีคามือปะ
ว้าว
เอาจริงเอาจริง หมดไวไหมเหรอ
อืม ฮัลโหลฮัลโหลผม
มาแล้วครับผม ไปเถอะหนีเถอะ ก็สถานการณ์ก็เงียบอยู่แล้วนะ ก็ตกได้แต่ปลาเล็กๆนะครับ ก็มีแต่หมายวิ่งครับได้ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็ เหมือนฝนจะตกนะครับเดี๋ยวผมสักพักผมก็กลับแล้วครับผมมาลองหมายครับเป็นบ่อ ฟิชชิ่งเก่านะครับ ปลาค่อนข้างจะเคี่ยวครับมัน เหมือนน้ำมันลงใหม่นะครับลงบ่อใหม่ๆ ไม่ค่อยกินเลย ถือว่ามาลองเบ็ดนะครับวันนี้ไม่ตกนานแล้ว
ไม่เอาไอ้นี่ไปเก็บทุ่นล่ะไว้นั่นก็หัก
ไม่เอาไม่เอา เอาไปเลยไปทิ้งเลยเอาจกมาขึ้นมาดิ
อะไรนี่
โอ้ยเกือบลืมเดี๋ยวแป๊บนึง
เออนะวิ่งสะบึง
ยกมาเลยโอ้ยได้เยอะอยู่นะ โอ้ มีตัวนะ สวยอยู่